ต้นฉบับคลิปจากอนิเมะตูนให้สิ่งภาคไทยโดยกุนันโดครับผมแทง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 ลุยจีหรือมาเดียวลุยจีหรือมาเดียวแฮมมานิโอว้ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเตรียมตัวพร้อมแล้วโยชิพร้อมครับพี่พี่มีไอติมตุ๊กตาและแก้จะส่งช่าหมาคล้องไปสอนให้มาดูว่าแถวนี้ใครใหญ่เอ้ยได้เลยนี่เห็ดพลังม้าอ่าก็ไม่หรอกกูไม่เกี่ยวกูแค่มายืนฟิวเบื้องก้องเฉยเฉยเอาแล้วเน้ เ้ยแกนั่นมันเอ้กู้อมแล้วเข้ามาจริงเหนี่กลับบ้านน้ยไม่เนี่ยไม่ไหลปอดแหงหรือไงมึงดูกล้ามกูกะขอนีเอกน่ามึงโยชิโยเอาหน่อยนะเอาน่อยเอาแล้วมเอด้อเอเดกก้เอเฮ้มเแหงไม่ก้าโต ลลคราวนี้ากูตัวัมกำลังไดม่กูมากมะโยชินี่มึงเหรอใช่ <c oughs> อะไรวะยักัปตินนั่เป็นแังกรมาปัเนี่ยนี่นะอาหนี่มแดกเลยกูเอ้กน,นี่โดถูก แขนกูแม่งฟันชี้หายเลยพอใส่จ้ชี้กูจะขำตายแลนะเด็กอะไรวะนี่มอไข่ปาดหน้ากูเหรอใช่ท่ากูมีเยอะด้วยเด็กไข่กูหน่อยไอ้หน้าหิวไหมไม่เป็นไรไอกาด่ากูหน้าหิวอะไรเขาเปรี้ยวตีนมอิ๋นเป็นไงล่ะมึงด่ากูหน้าหิวดีนักรวยแล้ะไว โตใหญ่แล้วห้าวเก้าร้มยแล้วมึงเออมึงมาไอเนี่ยเลยเลยลูกป๋าไม่ชาวปลาอะไรเงาท่อไว้ไอ้ลูกน้องไม่ได้เรื่องเดี๋ยวกูรอมือเองเห็ดขยายไรอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอเย้วเดี๋ยวก่อนดิผมไม่อยาเห็ดแบบนั้นนะเก่งนั่งเฉยมึงเดี๋ยวเจอกูเฮ้ยมาบ้งมาบังมาหนุ่ยาหนุ่ยมึง้อกูเนี่ยสุดยอดสัมปทานไลท์เฮลิ่งกูต้องหากสุดยอดสัมปทานเดี๋ยวมึงคอยดู สัมภารที่สุดในย่านนี้คือกูไว้ขยายเลยเงไงแม่งตัวใหญ่เก่งมาเฟี้ยวเปลี้ยวนั่นละมึงไอ้ลิงเฮียมันไม่ถึงยักษ์หลอดเอาะมาบแปดหัวสัมภาระย่างที่เฟี้ยวที่สุดคือโต้ไว้ไม่ใช่หรอกแม่งแม่งแม่งคิดว่าตัวใหญ่เฟี้ยวนเอาไว้เจาับจะทำไรไม่ให้หมดเลยไอ้พวกนี้สติคอมใไทเทนลิงเตอร์โอ้โแม่งวินาสตัลโล่ก่อนเราไปถึงเองกว่าเพื่อนนั่นดิเอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งกับแม่งเลยดีกว่าเนาะ